สวัสดีสวีดัสน้องๆทุกคนด้วยนะจ๊ะ วันนี้ก็มาพบกับเกม ที่เราเคยสัญญากันไว้เนาะ นี่จ้ะ มันคือเกมที่มีให้ฟรีอยู่แล้วอะเนาะ เรากดมาที่ตรงนี้แล้วเรามาที่ด่านแรกค่ะ มา เขาให้เราฝึกเดินในคอมหรือยังไง ไม่รู้ว่าถ้าเขาให้เราเดินเราก็เดิน ไอ้ครับเนี่ย ขอไม่อ่านนะ คือเขาฝึกให้เราเดินนะ เราเดินชนก้อนหินเฉย จริงนะ ถ้าบังคับแบบนี้ก็ไม่ถนัดเหมือนกันนะ เราพาทุกคนไปชมกันว่า มีอะไรบ้าง เอ้ย เราตรงนี้เราเดินไปไม่ได้เลยไง เดินได้ด้วย เพราะเขาพาเราข้ามมาตรงนี้ เขาอันนี้มันคือ อ๋อ มันเหมือนเป็นแบบศูนย์ตกปลานะคะทุกคน ตรงนี้นะมันเหมือนเป็นศูนย์ตกปลาหรือว่ายังไง ตกลง เขาให้เราทำอะไรเรายังไม่รู้เลย จ้ะ เขาให้เรากระโดดนะทุกคน ถ้าเราหลุดปุ๊บมันอาจจะตกได้นะ โอ้ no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  เอาไงดี เอาไงดีทุกคน ตายแล้ว โอ้ no โอ้ย ลูกสีขาวๆนี่เป็นอุปสรรคเรามากเลย อย่ามาเป็นอุปสรรคฉันเซ่ โอ้ทุกคน มันก็หัวร้อนอยู่นะ บ่ะ เดินเล่นกันต่อบ่ะ คือเนี่ย ถ้าสมมติว่าใครยังเดินไม่คล่องเนี่ย อันนี้ก็พอ พาทุกคนไอ้นี่ได้นะ พาทุกคนสอนทุกคนเดินได้ ปุ่มเดินนะ จะบอกในคลิปนี้นะคะ คือ W W A S D W A S D นะทุกคน ต้องเลี้ยวมาแบบนะ แล้วก็ ลงลงลงก่อนดิ ลงก็เลี้ยวปุ๊บก็ขึ้นปุ๊บปุ๊บก็ปุ๊บโอเค ได้สักทีนึง บางคนเห็นแบบว่าที่เล่นในคอมบังคับปกตินี่ยังบังคับไม่ชินเนาะ ก็คืออันเนี้ยมันเป็นมินิเฉพาะของคอมหรือเปล่า เราก็ยังไม่รู้หรือว่าทุกเครื่องมีก็ช่วยบอกกันหน่อย ก็เล่นไม่ค่อยเป็นแต่อย่างใดก็ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe พวกเราด้วยนะคะ คลิปนี้ไม่ค่อยมีสาระเลย เพราะว่ายังเล่นไม่เป็นเนาะก็ไม่รู้นะว่าถ้าพรุ่งนี้เดี๋ยวจะลองไปฝึกเล่นมาเนาะ ก็บ๊ายบายจ้าว่าพรุ่งถ้าสมมติว่าพรุ่งนี้มันยังมีเกมนี้อยู่ในหน้าปกตรงเนี้ย หรือว่ามันจะเปลี่ยนมาเกือบทุกๆวันเลยอะเสียดายเนาะ เนี่ยมันจะเป็นเกมอย่างเงี้ยทุกคนเนี่ย ถ้าสมมติว่าพรุ่งนี้วันพรุ่งนี้หรือวันมะรืนมีก็เดี๋ยวจะมาเล่นให้ดูนะคะ ก็ขอขอบคุณที่มารับชมคลิปแบบนี้นะ ก็ติดตามกันไปต่อไปนะคะ ทุกคนไม่ว่าจะเพื่อนหรือว่า ก็ขอบคุณครอบครัวทุกคนด้วยแล้วก็รักแฟนคลับทุกคนนะคะ บ๊ายบายจ้า รักเด้อเริบๆจ้า บายจ้ารักทุกคนนะ